5 สิ่งที่ไม่ควรเก็บมาคิดให้ปวดหัว 1 ค่ะ ไม่กล้าที่จะแตกต่าง การทำตามคนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็น เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำตามกระแสของสังคมหรือคนส่วนใหญ่ บางทีก็ปล่อยๆไปบ้างก็ได้นะคะ เพราะเรื่องบางเรื่องค่ะ มันก็ไม่ได้มีความสำคัญกับเรามากมายอะไรเลย เช่นเรื่องการแต่งตัวค่ะ มันอาจจะเป็นแฟชั่นแบบสุดๆเลยกำลังฮิต แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องไปตามค่ะ 2 ค่ะ ชอบเอาความคิดของคนอื่นมาใส่ใจมากเกินไป บางคนนะคะ เก็บทุกคำของคนอื่นมาคิด แทบไม่ได้กินไม่ได้นอน ทั้งที่บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด หรือบางคนนะคะ ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ทุกคนยอมรับ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนยอมรับหรือพอใจเราได้ คนที่ควรแคร์ที่สุดนะคะ นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ 3 ค่ะ ทำตามใจคนอื่นจนไม่เหลือที่ให้ตัวเอง คนรอบตัวเรานะคะ มักจะบอกกับเราว่าให้ทำแบบนู้นให้ทำแบบนี้ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน แล้วก็อาจจะใช้คำว่าหวังดีนี่แหละค่ะ มาเป็นข้ออ้างให้เราทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าหัวใจเราบอกว่าไม่ต้องการ ก็ควรจะปฏิเสธออกไปบ้างนะคะ เพราะในบางครั้งนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องกล้าเสี่ยงเพื่อทำตามความคิดของตัวเองค่ะ 4 คิดว่าตัวเองถูกเสมอ บางคนนะคะ ชอบวางตัวไว้บนความถูกต้อง และคิดเสมอว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นด้วยกับความคิดของตัวเอง เพราะแบบนี้แหละค่ะ มันเลยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ ที่เราจะเห็นคนในโลกนี้ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน อยากให้ลองเปิดใจรับความคิดเห็นจากคนอื่นดูบ้างนะคะ บางทีเราอาจจะได้มุมมองที่แตกต่าง แล้วก็เป็นมุมมองที่ดีกว่าเดิมค่ะ 5 ค่ะ ผลลัพธ์เกิดกับตัวเราไม่ใช่คนอื่น เราค่ะเป็นคนที่ต้องรับผลจากการกระทำและการตัดสินใจของตัวเอง ฉะนั้นค่ะจงจำไว้เลยว่าเมื่อมีคนมาแนะนำหรือสั่งให้ทำอะไร มันไม่ใช่พวกเขาค่ะที่ต้องแบกรับความเสี่ยง แต่เป็นตัวเราเองต่างหากค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ